พุทธานุสติในพระพุทธคุณหนึ่งร้อยบทโดย อุบาลีคฤหบดี ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้ทรงเป็นนักปราชญ์ปราศจากโมหะทรงทำลายกิเลสเครื่องตึงใจได้ทรงชำนะมารทรงเป็นผู้ไม่มีทุกข์มีจิตเสมอด้วยดีมีมารยาทอันเจริญมีพระปัญญาดีทรงข้ามกิเลสอันปราศจากความเสมอได้ทรงปราศจากมลทิน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้ไม่มีความสงสัย มีพระทัยดีทรงคายอามิตรได้แล้วทรงบันเทิงทรงมีสมณธรรมอันทำสำเร็จแล้วทรงเกิดเป็นมนุษย์มีพระสรีระเป็นที่สุดเป็นนระไม่มีผู้เปรียบได้ทรงเป็นผู้ปราศจากธุลี ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้สิ้นความสงสัยทรงเฉียบแหลมทรงแนะนำสัตว์เป็นสารถีผู้ประเสริฐไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่าทรงมีธรรมอันงามหมดความเคลือบแคลงทรงนำแสงสว่าง ทรงตัดมานะเสียได้ทรงมีพระวิริยะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้องอาจไม่มีใครประมาณได้มีพระคุณอันลึกซึ้งบรรลุถึงญาณคือโมนะทรงทำความเกษม ทรงมีพระญาณคือเวททรงตั้งอยู่ในธรรมทรงสำรวมพระองค์ดีทรงล่วงกิเลสในเครื่องข้องทรงเป็นผู้พ้นแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ประเสริฐ ทรงมีเสนาสนะอันสงัด มีสังโยชน์สิ้นแล้ว ผู้พ้นแล้ว ทรงมีพระปัญญาเครื่องคิดอ่าน ทรงมีพระญาณเครื่องรู้ ผู้ลดธงคือมานะเสียได้ ปราศจากราคะ ผู้ฝึกแล้ว ผู้ไม่มีธรรมเครื่องเนิ่นช้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ทรงเป็นพระฤาษีที่เจ็ด ผู้ไม่ลวงโลก ทรงวิชาสาม เป็นสัตว์ประเสริฐ ทรงล้างกิเลสแล้ว ทรงฉลาดประสมอักษรให้เป็นบทคาถา ทรงสงบระงับแล้ว ทรงมีพระญาณอันรู้แจ้ง ทรงให้พระธรรมทานก่อนกว่าผู้อื่นทั้งหมด ทรงสามารถ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ทรงเป็นพระอริยะ มีพระองค์อันอบรมแล้ว ทรงบรรลุคุณที่ควรบรรลุ ทรงแสดงอรรถให้พิสดาร ทรงมีพระสติ ทรงเห็นแจ้ง ไม่ทรงยุบลง ไม่ทรงฟูขึ้น ไม่ทรงหวั่นไหว ทรงบรรลุความเป็นผู้ชำนาญ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้เสด็จไปดี ทรงมีฌาน ไม่ทรงปล่อยจิตไปตาม ทรงบริสุทธิ์ ไม่ทรงสะดุ้ง ทรงปราศจากความกลัว ทรงสงัดทั่ว ทรงบรรลุธรรมอันเลิศ ทรงข้ามได้เอง ทรงยังสัตว์อื่นให้ข้ามได้ พระปัญญาเสมอด้วยแผ่น ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมบูชาสักการะ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้สงบแล้ว ทรงมีพระปัญญาเสมอด้วยแผ่นดิน มีพระปัญญาใหญ่หลวง ปราศจากโลภะ ทรงดำเนินปฏิปทาเหมือนพระพุทธเจ้าในปางก่อน ทรงเสด็จไปดีแล้ว ไม่มีบุคคลเปรียบ ไม่มีผู้เสมอเหมือน ทรงแกล้วกล้า ผู้ละเอียดสุขุม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงผู้เป็นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ตัดตัณหาได้ขาด ทรงเป็นผู้ตื่น ปราศจากควัน ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาได้ ผู้ควรรับการบูชา ทรงได้พระนามว่ายักขะ ทรงเป็นอุดมบุคคล มีพระคุณไม่มีใครชั่งได้ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ทรงถึงยศอย่างอุดมยอดเยี่ยม จบ พุทธคุณในอุบาลีวาทสูตร ขออนุโมทนาท่านพระอุบาลี ที่เรียบเรียงร้อยเรียงพุทธคุณได้สวยงาม